ขอผู้จัดงานว่าหนูขอที่แฟนหนูสักที่หนึ่งได้ไหมคะอยากให้เขาได้มีแบบ moment บรรยากาศแบบนี้บ้างค่ะ
ครั้งอันนี้เป็นครั้งแรกที่โก
ใช่ค่ะอย่างเป็นอย่างเป็นเรื่องเป็นราวค่ะ
แล้วเรายอมมา
ครับยอมมาเลยครับ
เราอ้อนไหมเราอ้อนให้มาไหม
อ่าอ้อนค่ะ <laughs> เอาจริงๆเอาจริงๆรางวัลที่ได้ส่วนหนึ่งก็ต้องเป็นเพราะว่าเขาด้วยแหละเพราะว่าเขาเป็นกำลังใจให้เราแบบเอ่อทำงานได้ดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นจนแบบ <laughs> ได้รางวัลเนี่ยค่ะ
คนมองว่าเหมือนช่วงนี้คู่เราเป็นคลั่งรักน้อยลง
อะไรนะคะ
คู่นี้ช่วงเนี้ยข้างรักน้อยลง
ไม่น้อยเลยค่ะข้างหนักกว่าเดิม <laughs> ถ้าถ้าใครไปตาม TikTok หรืออะไรจะเห็นว่าก็ลงประจำเพียงแต่ว่าที่คนอาจจะเห็นว่าไม่ค่อยมี moment เพราะว่าอย่างแฟนเขาก็กลับไปอยู่ที่บ้านบ้านที่บุรีรัมย์เพราะว่าเขาไปเรียนอย่างเงี้ยค่ะแล้วหนูก็ทำงานอยู่กทม
ก็คือก็คือเขาจะมาหาเรา
อ่าถ้าแบบมีงานหรือว่าถ้าปิดเทอมปิดเทอมเสาร์อาทิตย์อะไรที่เขาไม่ได้มีรายงานเยอะไม่ได้ทำวิจัยอะไรอย่างเงี้ยหนูก็จะให้เขาบินลงมาหรือหนูก็ไปหาเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็รับรู้นะความรักเนาะเขาไม่ค่อยแบบสิบนาทีสิบ status เมฆ
ไม่ มันเป็นมันคือตำนานที่จะไม่มีแล้วค่ะตำนานที่จะไม่มีอีก ครับ
เราล่ะคะ
ครับผม ดีครับ ตื่นเต้นมากเลยครับที่ได้มางานนี้ครับ เขาขอให้อยู่ครับผมขอก็เลยอยู่ครับ
เราอยู่ด้วยใจ
อยู่ด้วยใจครับ อยู่ด้วยใจ